สมมติถ้าเมียไม่มานะมึงจะบอกกับเมียว่าอะไร
รักลูก
บอกแค่นั้นนะ
รักลูกรักเมีย
มันผิดหรือกูผิดวะมันผิดหรือกูผิดวะ
สรุปเมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยเข้าใจหมดทุกคนแล้วเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมเนี่ย
ผมเข้าใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตายแล้ว นี่ภาพมึงเป็นสีเทาแล้วนะ
คำเดียวคำเดียว
เอาเลย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำไม่สุภาพเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปหากไม่ถูกใจพ่อแม่ก็สอนให้ลูกตัวเองพูดเพราะแทนไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกเราและหลังจากนี้เชิญพบกับคลิปของเจริญบอล
สวัสดีครับพบกับพวกเราเจริญบอล โอ้ยเยี่ยเล่นน้ำมันมา หมดเรี่ยวหมดแรงเลยทีเดียว วันนี้นะเราก็จะมาเล่นอ่าเล่นเกมคำต้องห้ามพอดีผมก็แฟนคลับรายการแล้วนะ ผมแฟนคลับรายการคำต้องห้ามอยู่แล้ววันนี้ก็ ซื้อบอร์ดเกมเข้ามาเล่น
เทพลีลาใช่ไหม
ใช่ชอบรายการของเทพลีลาอยู่แล้วก็ทั้งคำต้องห้ามคำต้องเชื่อมอะไรเงี้ยนะกล้วยเชื่อมอะไร
ใช่ของหวาน
มีมี อันนี้ก็เป็นแฟนคลับเดี๋ยวอยากเล่นอยากเล่นมานานแล้ว
ดูด้วยว่ากึ่นใครจะดีกว่ากัน
เอออ่ะแล้วเราเข้าเกมเลยไหมล่ะ
เข้าเกมเลยมาเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเราไปรับใครมาเมื่อเช้าละ มามา
ไปส่งไปส่ง
ฮะ ก็เลยมาสายคือให้เขารอคือเราก็ส่งผู้หญิงก่อน พร้อมไหมครับ เริ่ม มาเที่ยวกับใครวันนี้ มาเที่ยวกับใคร
เพื่อน
ใคร
เพื่อน เพื่อน
กูจี้กูแกล้งบอกว่าทางนู้นเลย
นี่ภาพมึงเป็นสีเทาแล้วนะ
คำเดียว
คำเดียวเลยอะ
เมื่อกี้ใคร
ใครเอาต่อเลยนะ
ต่อเลยเอาต่อเลย
หนาวไหม
ครูครู
ครูไปกินแล้ว มีอะไรพูดไหมมึงอ่ะ
อย่าง
มีอะไรจะบอกว่ามึง
ใช่
อย่างเวลาอย่างเวลาพี่ไปเตะบอลอ่ะ
อ่ะ
พี่จะแบบ ไปไหนก่อนอีกวะพี่
ก็ เดินใช่เดิน
อ่ะ
เดินซื้อขนม
เอออ่ะแล้วเดินอ่ะภาษาอีสานอ่ะพูดเลย
จุกกู้จุกกู้จุกกู้
ชัวร์หรือเปล่า จะกู้
ยังยังติดไฟแดงปะ
ขับรถ
เออพี่เดินเดินยังไง
ฮะ
พี่เดินยังไง
ใส่รองเท้าแล้วก็วิ่งเลย ไปโรงเรียนยังไงไปโรงเรียนยังไง ไปโรงเรียนยังไง
เอ้าเรียบร้อย
เฮีย กูตัวเทาวะเนี่ย
เฮ้ยพูดเลยดิวะ ขับรถนี่ติดไฟแดงไหมวะ ขวาตลอด ขวาตลอดขวาตลอดขวาตลอด ใช่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรเงี้ย
เออไม่ใช่
ผ่า จ้ะ
อ๋อ
แล้วคำคำว่า
อ๋ออ๋อถ้าเกิดต้องพูดเต็มคำให้ผ่าไฟแดงถึงจะครบเนี่ยเหรอ
ผ่านผ่าน
เอา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาคำใหม่เลยคำใหม่เลย
ให้เข้ามาให้เข้ามา
เปลี่ยนเปลี่ยน
กูก็หลอกถาม
ถ้าให้เลือกไอ้บูมถ้าให้เลือกระหว่าง ทีม
คิวนะคิวนะ ใช่เหรอสะกิดผมสะกิดบอกไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่
อ้าวโดน
คิวนะผมคิวนะ
ย้ำ คนที่บอกไม่รู้ เด็ดถ้ามึงไม่พูดเลยคืนนี้ทั้งคืนแน่กูบอกเลย
เวลา อยู่บ้านเวลาจะออกไปไหนจะบอกกับที่บ้านว่ายังไง
ร้อน เหนื่อย
ร้อนเลยต้องออกบ้าน
สรุปหนาวไหม
ครูครู
เกี่ยวบอกว่าร้อนเนี่ย
เวเวลาจะพูดพูดกับเพื่อนอะเราจะพูดกับเพื่อนยังไง
เพื่อนจ๋า มาโจโกวาที่หนูอยากได้
อันนี้อันนี้ไปเรื่อย
เออ มึงเล่นกับเขาไหมเนี่ย
ผมคิดอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์ใกล้ๆมาฆ่ามึงก่อนไอ้แท้
ไม่มัน
มัน
ฆ่ามึงก่อนไอ้แท้
ไม่มัน
มัน
สีเหลือง
แมงโก้
ฉีก
เอาเหงาติดเราอ่ะ
ของอย่าง
ไอ้สัส มึงบ้าเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิดไม่พักเลย พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลยยังไม่ใส่อารมณ์อีก
ครู
คู่คู่
โอ้โหครูแปลว่าภาษาอังกฤษแบบกล้าพูดดิครูแปลว่าอะไร
ฮอตอ่ะ
เย็นดี
ฮอตดอกไม่ไปอย่างเงี้ยแบบมุกอะฮอตดอกอะไรเงี้ย อ่ะถ้า อากาศร้อนกับอากาศหนาวเลือกอากาศอะไรอ่ะต้องตอบขอสักคำนึงอ่ะ ร้อนกับหนาวเลือกอะไร
ร้อน
เฮ้ยมันเมื่อกี้มันหนาวมาตลอดหรือว่า
ใช่คิดว่าหนาว
คิดว่าหนาวมาตลอด
ผมถามแบบเป็นกูเหี้ยสมมติถ้าเมียไม่มามึงจะบอกกับเมียว่าอะไร
รักลูก
บอกแค่นั้นนะ
รักลูกรักเมีย
มันผิดหรือกูผิดวะมันผิดหรือกูผิดวะ
หลังไม่เติมนะถึงว่าแบบ
ได้ได้บอกแม่ไหมว่ามานี่
บอก บอก บอก
ก็บอกเลยก็บอก
บอกตอนพี่ไปส่งเท้าเมียพี่รู้ไหม
เมียพี่ไปด้วย เองไปกับพี่ไหมล่ะไปด้วยกันไหม
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเหรอดีไม่ก็อยากหาคนช่วยยกถุงเท้า
ไปเที่ยวด้วยไหม
ไม่ว่าง
โอ้โหไม่ว่างอีกแล้วไปหรือไม่ไป
ด้วยไหม
พูดถามตั้งยัง
ผมรู้แล้วเนี่ยอะไรนะ
ด้วยคืออะไรด้วยคืออะไร
มึงไม่พูดกันนอนแล้ว
ไอ้ผมเต็งเล่นไปอะไรสักอย่างเนี่ย
กูติดท็อปโฟ เฮ้ยไม่รู้
จ้ะไม่พูดถามเลย
โอ้ถามไปเยอะแล้วนี่ มันถือว่าคำยากนะ
ยาก
เอาจริงกูพูดเยอะมากเลยนะ
ใช่
จริงไม่ตายสักทีเนี่ยพูดเยอะมากเลยนะ
รู้หรือไล่
ไล่หรือมู่
รู้หรือไม่ เอาอะไรเมื่อกี้
อ้าว
รู้หรือไม่รู้หรือไม่
กูว่าคิดอะไรวะ
คิดว่าคำว่าอะไร
ไปเลย
ไม่
ไม่ใช่
หรือ
หรือแต่แม่งไม่รู้จะถามอะไร
สรุปเมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยเข้าใจหมดทุกคนแล้วนะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจไหมเนี่ย
ผมเข้าใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตายแล้ว นี่ภาพมึงเป็นสีเทาแล้วนะ
คำเดียวคำเดียว
ตายเลย
ไอ้ของของแชมป์ตายคนแรก
เดี๋ยวทำให้มันเลย
สายมันสายมันนี่
เดี๋ยวทำมันเลย
นั่งอยู่นอนข้างกันอ่ะ
หันหันมาทุกคนก่อน
โอ้โห
ไม่ยาก เอ้า
แหมก่อนมึงจะพูดว่าไม่ยากของมึงก็ไม่ยาก
เริ่มเลยป่ะ
คาดเน้นคาดเอง
อ่ะเริ่มเลย
อ่ะเริ่มเตรียมก่อนเลย
เวลาจูเนียร์โอเคแต่สมมติอ่ะสมมติไปเห็นคนโดนรถชนตายเงี้ย เสียใจไหม
ถามใครรู้ชี้มาหากู
เสียใจ
ใจว่า
เออเอาอย่างนี้เอาไปตั้มน้
เอ เวลา เวลาแบบคุยอุ๊ย คุยโทรศัพท์เนี้ยกับกับแฟนแล้วแบบว่า เราอยากจะ ทิ้งท้ายแบบ แฟนว่าอะไรแบบ จุ๊บไหมจุ๊บ
Love you ครับ
ภาษาอังกฤษกับกูด้วย
Hello
Yes
ทำไม
Thank you and you
โอเค
You too
อ่าเนี่ยถาม
ถามใคร
อะไรของมึงวะ
อยากถามใครมึงก็
ตามมึงอะ
จริงหรือไม่
อะไรของมึง ใช่หรือมั่ว
เรียกมากระซิบไปไม่ได้เรื่อง
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ไม่นี่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ก่อนนี่เดี๋ยวไว้ก่อนโยนโยนอยู่แล้ว
กูใช่ไหม
ตัวเองจะรอดถามเขาหรือเปล่าก่อน
เอาจะถามจะถามใครจะถามใครรอบนี้จะถามใคร
ตั้งก่อน
อ่ะ
ง่วงมีข้าวอะไรง่วงมีข้าวอะไรง่วงมีข้าวอะไร
กะเพรา
อ่ะ
ถามว่าอะไรนะ ถามว่าอะไร
กินข้าวกับอะไร
อ่ะบูมถาม
เอาก่อน
ไม่มีซีนเลย
เวลารับของจากผู้ใหญ่ วัฒนธรรมไทยต้องทำไง
ก็ยกมือ
ทำไงทำไง
ยกมือขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
คุยคุณว่าว่าไอ้เหี้ย ไอ้เฟรมถามเฟรมถาม
ชีวิตเนี้ย มึงกลัวอะไรที่สุดที่มึงไปบวชอะที่มึงเล่าให้พี่ฟังอะหมา
อ้าว เออ เออ
อ่ะไอ้นายถาม
ไอ้นายถามดีกว่าพี่
เออ
เมื่อกี้พี่ตั้มถาม
ใครก็ได้
ตั้งแต่พี่คุยมา พี่นึกถึงใครมากที่สุด คนคุยพี่อ่ะ
ป๊าป๊าหมาหมา
ตอบแม่งเลย อ่ะแต้มถาม
พี่แบงค์ครับ
ครับครับ
ไปมึงเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจ้ะ
เพาะขึ้นมา
อ่ะเควินถาม
นาย ล่าสุดไปเตะบอลที่
ที่บ้าน บ้าน
มันถามถูกปะ มันตอบถูกปะเงี้ย
ถูก
ก็แถวบ้านไงพี่
มันตอบถูกไหมเงี้ยก็โอเค
ไอเราก็นึกว่า
อย่างภาษาอังกฤษได้ไหม
พอได้
Yellow
Mango
อ่ะพี่ตั้มถาม
เควินมันเครียดไปเนี่ย
มึงจะชนะไอ้เหี้ย
เครียดไม่เครียดเอาดีเครียดปะเนี่ย
ปวดหัว
ปวดตัวร้อนคล้ายจะเป็นลม
ก็เสื้อเหม็นหน้า
เย็ดเย็ด
มึงไม่เกี่ยว
เย็ดภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลว่า เย็ดภาษาไทยแปลว่า
ถูกต้อง
โนภาษาไทยแปลว่า
ไม่ไม่ไม่
ถามบูมถาม
พ่อกับแม่รักใครมากกว่ากัน
รักพี่ตั้ม
เฮ้ย บูม
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
เสื้อร่างกายพ่อแม่ พ่อแม่มี พ่อแม่มี
อ่าได้หมดแล้วเนี่ย คน คนกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคนคนกับผีเองเลือกกลัวคนหรือกลัวผี
ไม่กลัวเลยสู้จัด
ใจเลยเหรอ
หมาตบเลย
<laughs>
เราเล่น
ไม่กลัวคน
ไอ้แต้มถาม
ระหว่างพ่อกับแม่พี่คิดถึงใครมากกว่ากัน ถ้าต้องเลือก คิดถึงใครมากกว่ากัน
แม่
พี่สาว
ถ้าต้องเลือก
ก็นี่ไง
คิดถึงใครมากกว่ากันแม่
ไม่โกหกมึงหรอก อันนี้ใบ้ให้หน่อยได้ไหม คำบนหัวน่ะอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างนอก
คำบนหัวนี้
อยู่ที่เลยทุกที่
อยู่ที่อ่ะ
ไปได้หมด
ไปได้หมดนะ
ส่วนมากอะอยู่ที่ไหน
ไปได้หมดอย่างบนโลก
ระเบียง
วัชระกับวัดสมแหมนี่ไหนน่าไปหมด วัชระกับวัดสมแหม
มันต้องถามกัน
วัดสมแหม
วัดสมแหมโย่
ได้ไหมได้ไหมโอเคไหม
นึกจะพูดเฮียอะไรก็พูดเลยแต่
เยี่ยมยอด เรารักแฟนเรามากไหม รักไหม
ที่สุด
ใครใครก่อนใครก่อน
มีแฟนไหมเนี่ย
ใครตอนนี้มีไหมตอนนี้มีไหม
ยังหาอยู่
อ่ะบูมถามบูม
อะไรที่พวกคิดถึงเขาวันนั้นอ่ะคืออะไร ออจูน
นี่สัตว์เริ่มจริงแล้วนะ
พวกคิดถึงใครเอา
เพื่อน
เรียบร้อยเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้ว
พูดหลวมตัว
รู้แล้วแน่ผมมารู้กูถาม
เอาวิตั้มลองหาบูมเนี่ย
อ่ะเริ่มเกมสุดท้าย
เควินถามก่อนเลย
เรามาเรา
เรามาพูดกันบาทองพูดมาดิมาดิ
อยู่บ้านทำอะไรอยู่บ้านทำอะไรอยู่บ้านทำอะไร
สมรส
ไม่อะไรกัน
อันนี้คือเรื่องจริง
เรียบร้อย
ไอ้วินตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้ว ไอ้โบถามโบถาม
เวลาว่างคุณชอบทำอะไร
ถามกูเลยเหรอ พักผ่อน
เอโมตาย เอโมตาย
เรามาแล้วเรามาแล้ว
อ้าวแต้มถาม
เฮ้ยอะไรวะไม่หนุกเลยวะ
หวยบอกของที่กลืนนี่
กูบอกเลยรอบนี้กูไม่มั่วกูไม่เทาแล้ว
พี่พูดว่าอะไรนะ
มารอบนี้ไม่มีอะไรเออรอบนี้ไม่เท้าแล้วอะไร
รอบนี้ไม่เทาแล้ว
อ๋อเก่งมาก
อ่ะเฟรมถามเฟรมถาม
ถ้าสมมติแบบมีผู้หญิงเนี่ยมามอมเหล้ามึงเราจะเอามึงตัว
อ้าวตาย
เฮ้ยกูบอกเลยนะนี่นี่มีติดอยู่รอดยาวเนี่ยคนสุดท้ายเนี่ย
โมอ่ะพีเอ็มถาม
เรามาแล้วเรามาให้คำเรียกร้องระว่างชอบทำอะไร
อ้าว
ปอยถาม
มากูอย่าถาม
เฮียกูได้ร้องเพลงเลย
ไม่น่าใครก็ได้มึงจะถามใคร
ใครวะเนี่ย
เนี่ยเหรียญเนี่ย
เหลือแต่เหลือแต่มาข้างหลัง
โอ้ยกูไม่ได้ร้องเพลงเฮียร้องเพลงไม่ได้เกี่ยว
วันนี้ไปไหนมา
เขาไปเอ็ก
พาภูผาไป เที่ยว ดอลฟินปลาโลมา
บูมหนาม
วันนี้ไปไหนมา อยู่กับมึง ทั้งวัน
แกคำถาม
ถามว่าไปไหนมา วันนี้ ไปไหนมา ไปเล่นน้ำ
เออ
ตาย
ไปไกลใส่
ใช่ไหนถาม
เดี๋ยวมาเลยถามแม่งเลย
ไปไหนมา
อยู่บ้านชอบดูอะไร
ดูฟุตบอล
แล้วอะไรชอบชอบดูอะไรอีก
พรีเมียร์ลีกอังกฤษดูฟุตบอลอย่างเดียว
ดูบอลอย่างเดียว
ดูฟุตบอลอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
เพราะเราเชียร์ทีม
แมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ด
โก
พี่ขอเช็คหน่อยว่าน้องเป็นแฟนแมนยูจริงๆหรือเปล่า
โอ้ยแฟนยูจริงๆพี่
ขอดูมือหน่อย ไม่มีถ้วยใช่
อ่ะพี่ตั้มถาม
ดูหนังฟังเพลง
เล่นกีตาร์
เลือกอะไรดีกีตาร์ด้วยอะไร
ถ้าต้องเลือก
ถ้าต้องเลือกเอาดิ
สูบกัญชาสูบกัญชาสูบกัญชา
แหมแต่ออนไม่ได้
ดูหนังฟังเพลงเลือกอะไร
ตอบเลย ดูหนัง
เฮ้ย
เก่ง
เก่งมาก
อ้าวแล้วดูหนังฟังเพลงพี่เลือกอะไร
ฟังเพลง
ยังยืนมือใจนะ
บอลไปรอบแล้วรอดไปแล้วไง
ไอ้นี่ฟังเพลงไง
พูดพูดพูดเพลงพูดเพลงเหรอพูดเพลงแล้วเหรอ
พูดทำไม
ไม่ใช่มันพูดเพลงแล้วเหรอ
กูก็พูดเยอะมากเลยเนี่ย ไม่โดนเลยเหรอวะ
อ่ะมาบูมถาม
ไอ้เหี้ยกูไปคนแรก
ผมมันรู้คำมันแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนแล้ว
ยังไม่รู้
รู้รู้แล้ว
คำว่าอะไรคำว่าอะไร
ไอ้เนี่ยพูดเมื่อกี้นะ
เพราะเนี่ยพูดไปแล้ว
พี่เขาพูด
ไอ้เนี่ย
เต็มข้อเลยอะ
กูแล้วแบบตกใจอยู่ว่าอ่ะไอ้
ตอนแรกเขาไม่รู้พอหันไปพี่ปิ๊กบอกทำไม
ก็มันนะ
เออมึงนั่นแหละมึงโดนแน่รอบนี้ไอ้ควาย
อ่ะบูมถาม
ไม่มีอะไรในหัวเลยทีนะ
reset ไป
ร้องเพลงกับพี่อ่ะ
บ้าเลย
ถั่วต้มกับถั่วลันเตาเลือกถั่วอะไร
ตัวแล้ว ตัวแล้ว
ชี้ชี้เห็นไหมชี้ถามมาพี่ตั้มเดี๋ยวไม่บอกอ่ะชี้ชี้เดี๋ยวมันฉีกไปโดนเองเดี๋ยวมันฉีกไปโดนเอง
โอ้โห
อ่ะสองคนไปแล้ว
ตัวแล้ว
เมื่อวานกับพรุ่งนี้ เมื่อวานพรุ่งนี้วันนี้ปรืนนี้เลือกมาสักวันหนึ่ง
วันนี้
เรามาแล้วเรามาแล้วเรียบร้อย กูอะไรกูอะไร
เราเดาตัวเองทางของตัวเอง
อ่ะทุกคนทุกคน
ไม่แล้วเขาไม่เคยโดนถามเลยพี่ตั้ม
เออว่ะ
ถามมีแบบ
ก็ได้กันกูไม่ถามเขาอ่ะ
ถาม
เขาถึงคิวไม่ถาม
พี่อ่ะพูดเยอะมากนะเว้ยแต่มันไม่โดนสักทีกูคำเหี้ยอะไรวะ
ไม่มันไม่มีคนถามพี่ตั้มด้วยลืมเราไปเราไป
เราถาม
จะถามได้ไงพี่ก็ตายกันไว
ไปไปไป
อย่าบ้า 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 อย่าบ้า
ปิดชีพเลยทุกทุกคนเลยที่ผ่านไหม
ก็จบกันไปแล้วครับกับคำต้องห้าม เดี๋ยวมี อี พี ต่อไปแน่นอนครับคำต้องห้ามเพราะว่าผมแฟนรายการพี่แหวน
พี่แหวน
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
พี่แหวน
เอา
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากอ่าอยากจะไปดูของอ่าพี่ๆที่เล่นคำต้องห้ามของแก๊ง อ่า เทพลีลานะครับ ก็ไปไปติดตามดูช่องของเขาได้มี อี พี มีอ่ารายการเทพอาเทพลีลาก็จะมีคำต้องเชื่อมคำต้องห้ามมีเล่นบอร์ดเกมหลายๆเกมนะครับ ก็ฝากด้วยเพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี พี่ๆเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปพบกันใหม่ อี พี หน้ากับ คำต้องห้ามและอีกหลาย ๆ เกมที่เราจะมาเล่นให้พวก และปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่เป็นปีที่สองของพวกเรา เราพยายามคัดสรร อะไรที่เราไม่เคยทำอะไรที่เราอยากจะ challenge เราจะมาทำในปีนี้ให้ได้มากที่สุด เพื่อ อาความสนุก กับคนดูแล้วก็พวกเราได้ challenge ด้วยได้ทำอะไรใหม่ๆ มีอะไรอีกเยอะแยะแน่นอนครับ แล้วพบกับพวกเราจะเล่นบอล